สุดยอดเครื่องมือการตลาดที่ใช้ตั้งแต่ 200 ปีที่แล้วและใช้ได้จนถึงทุกวันนี้ ทุกคนคิดว่ามันคืออะไร ต้องบอกว่าการทำการตลาดออนไลน์ทุกวันนี้หนึ่งในกลยุทธ์ชั้นดี มาจากเทคนิคการทำการตลาดเมื่อ 260 ปีก่อน ย้อนกลับไปประมาณปี 1760 ในยุคที่ราชวงศ์เฟื่องฟู มีแบรนด์เซรามิกจากอังกฤษอยู่เจ้าหนึ่งเล่นใหญ่ สั่งทำชุดชาพิเศษให้กับภรรยาของคิงจอร์จที่ 3 และเอาภาพนี้ไปโฆษณาในหนังสือพิมพ์ที่ลอนดอน ปรากฏว่ากลยุทธ์นี้ work ถ้ามองในมุมการตลาดปัจจุบันในปี 2025 ก็เหมือนเราเห็นคนที่เราติดตามออกมาพูดหรือใช้product อะไรบางอย่างแล้วโพสต์ผ่านสื่อ ก็ต้องยอมรับว่ามีไม่น้อยเลยที่เชื่อทำตามและซื้อตามทันที นี่คือสุดยอดเครื่องมือการตลาดเมื่อ 200 ปีก่อนที่เราเรียกว่า Influencer Marketing ทีนี้นิยามของคำว่า Influencer คืออะไร แล้วต้องขนาดไหนถึงเรียกว่า Influencer ก็ต้องบอกว่า Influencer ยุคนี้ไม่จำเป็นต้องมีเชื้อสาย เป็นดาราร้อยล้านหรือคนดังยอด follower หลักแสน แต่เป็นใครก็ได้ที่สามารถ influence การตัดสินใจของคนอื่นได้ ก็จะนับว่าเป็น influencer แต่ message ที่สื่อสารเนี่ยจะออกไปไกลแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ tier ของ influ ที่แบ่งเป็นลำดับขั้นตามยอดผู้ติดตาม มีตั้งแต่หลักพันจนไปถึงหลักล้าน หรือทะลุจักรวาลขั้น celebrity influ เพราะฉะนั้นเราจะมาเป็น influ เหมือนกันไม่ได้ สิ่งที่น่าสนใจคือผ่านมาแล้วกว่า 200 ปีทำไมการตลาดแบบนี้ยัง work อยู่ และนี่คือ 3 เหตุผลหลัก ข้อแรกเป็นเพราะคนส่วนใหญ่เลือกเชื่อคนมากกว่าเชื่อแบรนด์ จะเห็นชัดๆในอุตสาหกรรม beauty อย่าง beauty blogger ที่ลองใช้จริงแล้วออกมาพูด เป็นเหมือนการรับรองทางอ้อมทำให้แบรนด์ดูน่าเชื่อถือโดยที่แบรนด์ไม่ต้องออกมาพูดเองเลย ข้อที่ 2 เป็นเพราะ influ รู้วิธีสร้างคอนเทนต์ให้ไวรัลได้ดีกว่าแบรนด์สร้างเองทำให้แบรนด์เข้าไปอยู่ในสายตาของกลุ่มเป้าหมายได้มากกว่าโฆษณาทั่วไป ข้อ 3 เพราะ influ สร้าง perception ได้ดีมากกว่าแบรนด์พูดเอง ด้วยคอนเทนต์หรือโพสต์ส่วนใหญ่ของ influ มัก friendly มากกว่า แล้วก็ดูจริงใจมากกว่า สรุปแล้วไม่ว่าจะยุคไหน influencer marketing ก็ยัง work อยู่ เพราะมันพูดผ่านคนไม่ได้พูดผ่านแบรนด์ และสุดท้ายคนก็ยังเลือกเชื่อคนมากกว่าโฆษณา